ที่เกิดในวันอาทิตย์มีโชคดีเข้ามาในเรื่องของการงานแล้วนะครับหลังจาก ในช่วงเมื่อวานวันก่อนเนี่ยอาจจะมีเรื่องวุ่นๆบ้างนะครับแต่ว่าในวันพฤหัสบดีนี้นะครับ เรื่องงานมีโชคเข้าทางคุณนะครับใครรองานนะครับรอฟังข่าวอะไรอยู่เนี่ยมีโอกาสได้งานนะครับมีโอกาสได้ยินได้รับข่าวดีเข้ามาในเรื่องของการติดต่องานนะครับ มีเข้ามานะครับนอกจากโชคดีในเรื่องของการงานแล้วเนี่ย ใครที่เครียดนะครับทุกข์กังวลมีเรื่องที่ห่วงยังไม่เสร็จนะครับยังค้างอยู่เนี่ยนะครับคุณสามารถที่จะทำให้มันผ่านพ้นลุล่วงไปได้ด้วยนะครับนี่ที่เป็นเรื่องที่ดีส่วน คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวการค้านะครับ ดูแล้วนะฮะก็จะมีข่าวดีเชิงการค้าธุรกิจเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ของคนวันอาทิตย์นะครับส่วนเรื่องการเงินเป็นจุดที่คนวันอาทิตย์ต้องรอบคอบรัดกุมมากหน่อยนะครับการเจรจาการตกลงเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยยังขาดความแน่นอนยังมีความไม่ชัวร์อยู่นะครับคุณอย่าเพิ่งมั่นใจจนเกินไปนักเช่นคนรับปากว่า ให้เราไปเก็บเงินให้เราไปตามเงินให้เราไปทวงเงินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเผลอๆเขาอาจจะขอผัดผ่อนขอเลื่อนหรือเราไปตามเก็บเงินชำระบิลวางบิลอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่ได้เงินเข้ามาแบบนี้ก็ได้นะครับคุณต้องเผื่อเวลาแล้วก็เผื่อแผนสำรองไว้ด้วยเกี่ยวกับการติดต่อด้านการเงินนะครับ มันจะมีเรื่องติดขัดเชิงการเงินนิดนึงนะครับรวมถึงบางคนมีเกณฑ์เสียทรัพย์ด้วยนะครับแบบว่าอยู่ๆแล้วของหายนะครับ ของหายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หล่นหายหรือว่าคนแบบแอบหยิบของเราไปจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามนะครับอย่างนี้ก็ต้องดูแลทรัพย์สินของมีค่าด้วยอย่าไปวางทิ้งส่งเดชที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็นอกจากเรื่องเสียทรัพย์แล้วเนี่ยบางครั้งอาจจะต้องใช้เงินไปกับเรื่องสุขภาพด้วยเช่น คุณไม่สบายคุณต้องไปซื้อยาโอ้โหซื้อทีเนี่ยเป็นพันหรือว่าเข้าโรงพยาบาลเข้าคลินิกทีค่ายาเป็นพันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นไปได้นะให้คนวันอาทิตย์ระมัดระวังจุดนี้นิดนึงนะครับโชคลาภกับลาภลอยก็ยังไม่ค่อยโดดเด่นสำหรับคนวันอาทิตย์นะครับพักไว้ก่อนนะฮะ ความรักเป็นเรื่องที่ดีนะครับคนที่ยังโสดอยู่เนี่ยดวงความรักมาเข้าทางเรานะครับมีคนแอบชอบมีคนแอบปลื้มมีคนเหล่ๆมองคุณอยู่นะครับแล้วก็เฝ้าติดตามเฝ้าสังเกตเฝ้าดูคุณอยู่นะครับตรงนี้ถือว่าดวงเสน่ห์คุณแรงสำหรับคนโสดนะครับ มันเป็นไปได้ทั้งเฝ้าดูแบบ ตัวต่อตัวกายภาพเงี้ยอาจจะอยู่ที่เรียนที่ทำงานติดต่องานกันหรือว่าเขาอาจจะมองเราผ่านทางโซเชียลมีเดียก็ได้นะ แอบมาส่องเฟซเราแอบมาส่องอินสตาแกรมเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นไปได้นะท่านผู้ชมนี่คนวันอาทิตย์ ดวง ความรักเสน่ห์แรงโดดเด่นคนที่ยังโสดอยู่นะครับส่วนคนที่มีแฟนมีคู่แล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับความรักความสัมพันธ์ของคู่รักนะครับขอให้มั่นใจกันไว้วางใจกันนะครับแล้วจะมีความสุขทั้งคู่ครับ ท่านผู้ชมที่เกิดในวันจันทร์นะครับเรามาดูเป็นทิศทางกันนะฮะ คนวันจันทร์ดวงดีมากเลยจบ ยังไม่ใช่ <laughs> เอางี้ครับเรื่องงานก่อนครับคุณจะสุขสมหวังประสบความสำเร็จนะครับการงานที่หวังผลอะไรต่างๆนะครับก็จะดีมีความก้าวหน้ามีความราบรื่นนะครับส่วนคนที่ทำการค้าธุรกิจวันนี้การค้าการขายดีมากราบรื่นคล่องตัวมีรายได้เข้ามามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนครับการเงินคุณก็จะดีคล่องตัวเป็นเงาตามตัวครับไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลาภลอยนะครับหรือว่าการเจรจาตกลงเรื่องเงินเงินทองทองมีเกณฑ์รับทรัพย์ด้วยนะครับแถมบางคนไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำการอะไรอยู่เฉยๆก็มีคนเอาข้าวของมาให้มีคนเอาเงินทองมาให้ครับ เรื่องของความรักดวงเสน่ห์ก็แรงสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะครับโอ้โหนี่ฮอตมากเลยทีเดียวนะครับส่วนคนที่ มีคู่ครองมีคนรักแล้วระวังเสน่ห์ของคุณเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหานะเดี๋ยวเขาจะหึงหวงได้นะครับหรือว่ามีคนมาติดพันมีคนมาพัวพันแล้วแฟนเราหวงทะเลาะกันงอนกันอะไรเงี้ยมีเหมือนกันตรงนี้ต้องระวังให้ดีแต่เสน่ห์คุณแรงนะครับต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยต้องดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันด้วยนะครับแล้วก็จะมีความสุขความสมหวังครับ คนวันอังคารนะครับงานยังต้องบุก ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับยังต้องทุ่มเทนะครับ ต้องออกแรงอะว่าง่ายๆมีงานเข้ามาให้ทำอะนะครับบางคนก็ต้อง เคลียร์งานเอกสารเป็นตั้งเป็นกองบางคนก็ต้องไปนั่งพิมพ์งานเป็น ตั้งเป็นกองอะไรเงี้ยครับหรือว่าบางครั้งต้องมีการเดินทางการติดต่อสื่อสารเกิดขึ้นด้วยนะครับเดินทางไปจุดนั้นจุดนี้นะครับเรื่องของเวลาเนี่ยมันก็บางทีมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้นะครับ เกี่ยวกับข้องกับการวางแผนการเดินทางการจราจรด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องรัดกุมจุดนี้นะครับอย่าให้งานผิดพลาดนะครับต้องทุ่มเทนิดหนึ่งแล้วงานจะประสบความสำเร็จครับส่วนคนที่ทำการค้าธุรกิจนะครับวันนี้ก็มีกระแสใหม่ๆนะครับเกี่ยวข้องกับการบุกเบิกครับเช่น เปลี่ยนที่ขายของเคยขายตลาดนี้ย้ายไปขายตลาดหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายครับเคยประชาสัมพันธ์กับกลุ่มนี้ลองไปประชาสัมพันธ์กับอีกกลุ่มนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีการบุกเบิกการเปลี่ยนสิ่งใหม่เกิดขึ้นนะครับก็ต้องทุ่มเทนิดนึงแล้วจะพบกับผลงานที่ก้าวหน้าเข้ามาในเชิงของการค้าธุรกิจครับเรื่องการเงินคนวันอังคารประหยัดนิดนึงนะครับมีเกณฑ์เสียเงินนะฮะประหยัดหน่อยเสียเงินกับสิ่งจำเป็นด้วยเช่นเจ็บป่วยนะครับเช่น คนในบ้านเจ็บป่วยป่วยไข้ไม่สบายมีสิ่งของพัง ต้องซ่อมแซมต้องเรียกช่างต้องเปลี่ยนอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าของใช้ส่วนตัวก็ได้เช่นโทรศัพท์มือถือนะครับรถรายวดยานพาหนะคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยครับคุณก็ต้องระมัดระวังในหนึ่งจุดนี้นะครับ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตรงนี้ยังไม่ค่อยเด่นนะคนวันอังคารพักไว้ก่อนนะครับส่วนเรื่องของความรักนั้นนะครับคนโสดเนี่ย มีเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคือการไปชอบคนที่มีแฟนมีเจ้าของหรือไปคุยกับคนที่มีแฟนมีเจ้าของอยู่แล้วเนี่ยให้การสนิทสนมมากเกินไปนะครับไม่ค่อยดีนักระวังจะถูกตำหนิติเตียนนินทาว่าร้ายเกิดขึ้นได้นะครับระมัดระวังเรื่องรักซ้อนนิดนึง ของคนที่ยังโสดนะครับแบบมีคนมีเจ้าของมาคุยเราไปอาจจะไปคุยสนิทกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วอย่างเงี้ยนะครับระวังนิดนึงส่วนคนที่มีแฟนมีคู่แล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องของความหึงหวงความไม่เข้าใจกันในเชิง หึงหึงหวงหวงแบบนี้ได้นะครับคุณก็ต้อง ใช้เหตุผลกันเยอะๆนะครับแล้วก็ต้องพยายาม อย่าทำอะไรให้แฟนหรือคนรักเราเนี่ยนะครับไม่สบายใจนะครับแล้วความสัมพันธ์ก็จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับจะเคลียร์กันได้อยู่นะครับแค่ไม่ทำเรื่อง นะครับที่บอกนะฮะคือไม่ไปทำให้แฟนไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาใจเขามาใส่ใจเราในทางกลับกันเรารู้สึกยังไงถ้าเกิดเขาทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเช็คตรงนี้ไว้นะฮะแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะออกมาดีเองนะครับ ดวงประจำวันพฤหัสนี้นะครับคนวันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูไว้เป็นแนวทางกันนะครับเรื่องแรกเลยนะครับ ใครที่จะไปติดต่องานสำคัญนะครับงานคุณจะราบรื่นสบายๆนะครับวางแผนเรื่องของเวลาให้ดีนะครับเตรียมความพร้อมเรื่องเอกสารเรื่องสิ่งของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ต้องใช้นะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับคนที่ทำงานเป็นลูกจ้างทำงานในองค์กรนะฮะตรงนี้ถือว่างานราบรื่นสำเร็จด้วยนะครับส่วนใครที่เป็นหัวหน้างานเป็นเจ้าผู้จัดการนะครับเป็นเจ้าของ คนที่มีลูกน้องบริวารแบบนี้นะฮะ คุณจะได้บริวารที่ช่วยแบ่งเบาภาระด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่ทำให้คุณสบายใจในการทำงานไปได้นะครับส่วนคนที่ทำการค้าแล้วก็ธุรกิจนะครับวันนี้เนี่ยการค้าการขายคุณราบรื่นคล่องตัวนะครับมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมีกระแสเงินเข้ามานะครับมีการสั่งจองมียอดออเดอร์อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับมีความคืบหน้าอะไรที่รอฟังข่าวอยู่เนี่ยก็มีความคืบหน้าด้วยนะครับแต่การเงินการใช้จ่ายส่วนตัวของคนวันพุธนั้นเนี่ยวันนี้เงินรายจ่ายเยอะมากนะครับเงินออกรัวๆเลยทีเดียวนะครับเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้างนะครับใครมีหนี้มีสินอยู่เผลอๆโดนทวงถามนะครับโดนคนมา ติดตามสอบถามมี จดหมายส่งมาแล้วนะครับว่าคุณต้องไปผ่อนอันนั้นคุณต้องไปผ่อนอันนี้หรือว่าไปยืมเพื่อนไปยืมญาติมาช่วงนี้เขามาทวงถามแบบนี้เป็นต้นนะครับต้องเก็บเงินไว้นะครับบริหารจัดการการเงินดีๆอย่าเพิ่งไป ฟุ่มเฟือยกับสุรุ่ยสุร่ายกับสิ่งที่ยังไม่จำเป็นนะครับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสำหรับคนวันพุธนั้นนะฮะให้งดเว้นไว้ก่อนนะครับ มากันที่เรื่องความรักกันบ้างนะครับความรักของคนวันพุธมีความสดใสเกิดขึ้นมาครับใครที่ยังโสดอยู่นะครับจะมีคนที่คุณเริ่มต้นศึกษาเรียนรู้สนิทกันเริ่มต้นทำความรู้จักกันเริ่มต้นที่จะแบบสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะทำกิจกรรมเจอกันมากขึ้นพูดคุยกันมากขึ้นรู้จักกันมากขึ้นแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีและมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปด้วยนะครับใครโสดก็เตรียมยิ้มยิ้มไว้หน่อยนะฮะวันนี้ เป็นเสน่ห์ของคนวันพุธนะครับส่วนคนที่มีแฟนมีคู่รักอยู่แล้วเนี่ยใครเป็นแฟนกันนะครับ ก็ความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะครับเผลอๆไปรู้จักพ่อแม่เขานะครับเขามารู้จักพ่อแม่เราไปบ้านกันอะไรเงี้ยไปมาหาสู่กันเข้าตามตรอกออกตามประตูเจอผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับไปลามาไหว้เป็นเรื่องที่ดีครับของคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วนะครับทำให้รู้จักกันมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่จะตกลงขอแต่งงานกันก็ได้ด้วยนะ เป็นแฟนกันคบกันมาหลายปีแล้วอยากแต่งงานนะฮะก็ขอแต่งงานกันพูดคุยกันเรื่องการแต่งงานกันไปขอกับผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยได้นะครับ ถ้าเกิดแต่งงานแล้วล่ะยังไม่มีลูกอยากจะมีลูกได้ไหมได้เหมือนกันนะครับนี่เป็นเรื่องที่ดีเกี่ยวกับการสร้างครอบครัวนะครับเป็นเรื่องที่ดีเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครับคนวันพุธจะมีความสุขนะครับในวันพฤหัสนี้ครับ ดวงประจำวันพฤหัสนี้การทำงานของคุณราบรื่นมีผู้ช่วยเหลือมีคนช่วยเหลือนะครับทำให้งานเนี่ยมันไปได้ดีนะครับเดินหน้ามีความก้าวหน้าให้เห็นนะครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดทำงานร่วมทีมกับคนอื่นจะเป็นทีมงานเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องนะครับมันจะมีการช่วยเหลือกันนะครับทำให้งานเนี่ยมันไปได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนคนที่ทำงานธุรกิจการค้านะครับในเชิงของ บริการทุกๆประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเสริมสวยสปาเครื่องดื่มอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ไปได้ดีมากเลยในงานเชิงบริการนะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนไม่ขาดนะครับแถมยังมีความสัมพันธ์อันดีกับลูกค้าด้วยนะครับ การค้าธุรกิจด้านอื่นก็มีเรื่องดีๆเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับ เรื่องการเงินนะครับวันนี้รับมือซ้ายจ่ายมือขวาต้องหมุนเงินกันขลุกขลักนิดนึงนะครับพอหมุนเงินกันขลุกขลักเนี่ยนะฮะเรื่องเกี่ยวกับด้านเอกสารการเงินต่างๆระวังข้อผิดพลาดครับเช่นบัตรเครดิตบัตร ATM นะครับไปเซ็นรับเงินเซ็นจ่ายเงินบิลใบเสร็จอะไรต่างๆเนี่ยต้องรัดกุมรอบคอบนะครับในขณะเดียวกันนะครับนอกจากหมุนเงินกันวุ่นๆแล้วเนี่ยนะครับการเงินคุณเนี่ยมันอาจจะเก็บไม่ค่อยอยู่นะมันมีเรื่องจิปาถะปลีกย่อยมารบกวนรายจ่ายตลอดทั้งวันเลยทีเดียวนะครับ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลาภลอยก็ยังไม่ค่อยเด่นสำหรับคนวันพฤหัสครับส่วนเรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่วันนี้อาจต้อง อดทนสงบปากสงบคำนะครับเก็บตัวนิดนึงเพราะว่ามันมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนะครับเรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจมาจากเพศตรงข้ามแม้คุณจะยังโสดอยู่ก็ตามนะครับส่วนคนที่มีแฟนมีคนรักแล้วเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับคือว่า มีเรื่องมาจากแฟนมาจากคนรักทำให้เราไม่สบายใจจะเป็นเรื่องคำพูดเรื่องอารมณ์นะครับหรือว่ามีเรื่องหนักๆเนี่ยมาให้เราแก้มาให้เราจัดการก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องอึดอัดสำหรับคนวันพฤหัสบดีนิดหนึ่งนะครับเชิงความรักความสัมพันธ์ครับ ช่วงนี้นะครับเรามาพูดถึงท่านผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์กันนะครับกับทิศทางนะครับของวัน พฤหัสบดีนี้นะครับว่าเรื่องของทิศทางการงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรบ้างดูไว้เป็นแนวทางนะครับคนวันศุกร์เนี่ยมีเรื่องดีๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานนะครับที่เห็นผลดีนะครับที่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ตรงนี้นะครับไม่ได้มาโดยง่ายนะคุณจำเป็นที่จะต้อง ทุ่มเทสักหน่อยนะครับแล้วความสำเร็จก็จะเข้ามานะครับเช่นตั้งใจ ขยันมาแต่เช้าเลยนะครับปรากฏว่าตอนเย็นเนี่ยงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ มีความรับผิดชอบเอาใจใส่นะครับแล้วงานคุณจะสำเร็จนะคนที่ทำธุรกิจการค้าเนี่ยวันนี้ก็มีเกณฑ์การขยับขยายเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น ขยับขยายด้านเกี่ยวกับการขายสินค้านะครับของที่ซื้อมาเก็บในสต็อกสินค้าเนี่ยออกไปได้ขายไปได้นะครับหรือบางคนจะไปซื้อของมาเพิ่มมาเติมในร้านค้าของเราก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องการขยับขยายที่ดีนะครับมีกระแสที่มันหมุนเวียนที่ดีในเชิงการค้าการขายนะครับและมีการทำเงินในเชิงของการค้าธุรกิจด้วยครับส่วนเรื่องของการเงินนั้นนะครับ ก็เป็น เรื่องที่มีความโชคดีเหมือนกันนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการหมุนเงินนะครับมีโชคลาภเข้ามาไม่ขาดนะครับจะเงินส่วนตัวเงินในครอบครัวหรือว่าเงินของธุรกิจส่วนตัวถือว่าเป็นโชคดีหมดเลยสำหรับคนวันศุกร์นะครับการเงินจะราบรื่นคล่องตัวนะครับสะพัดเลยทีเดียวนะครับ แต่คุณอย่าประมาทละกันเพราะว่าพอการเงินดีการเงินสะพัดแล้วเนี่ยอาจจะทำให้คุณไม่ระวังตัวไปซื้อไปจ่ายไปใช้กับสิ่งของที่เป็นลักษณะของ สิ่งของฟุ่มเฟือยได้นะครับตรงนี้ก็ต้องดูนิดนึงนะคนวันศุกร์อย่าให้เกินไปนักในด้านนี้ครับโชคลาภก็มีเหมือนกันนะครับโชคลาภลาภลอยนะครับจากคนในครอบครัวจากคนรักแบบนี้นะครับ เรื่องของความรักครับคนวันศุกร์ที่ยังโสดอยู่นะครับดวงความรักกำลังสดใสนะครับมีกำลังใจที่ดีนะครับมีความกระตือรือร้นความคาดหวังที่ดีนะครับและมักจะไปได้เจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆรู้จักคนใหม่ๆด้วยนะครับทำให้คุณรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นกระชุ่มกระชวยได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดมีแฟนแล้วเนี่ยกลับกันนิดนึงว่า <coughs> เวลามันอาจจะไม่ค่อยตรงกันน่ะก็ต้อง หมั่นติดต่อพูดคุยสอบถามถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันบ่อยๆว่ากินข้าวหรือยังทำงานเหนื่อยไหมทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องพูดคุยโทรคุยกันเยอะๆนะครับสำหรับคนวันศุกร์นะครับและความสัมพันธ์ก็จะเดินหน้าต่อไปได้อย่างดีครับ ผู้ชมที่เกิดในวัน เสาร์นะครับ ดวงของการทำงานนะครับวันนี้เนี่ย <coughs> ออกแรงหน่อยนะ ออกแรงนะครับตั้งใจเยอะๆเลยทีเดียวนะครับต้องใช้แรงกายแรงใจแรงสมองเยอะนะครับแล้วงานคุณก็จะมีความก้าวหน้าเข้ามาให้เห็นมีประสิทธิภาพหรือว่าได้เห็นผลดีเข้ามาครับ ส่วนคนที่ทำการค้าธุรกิจนะครับวันนี้ก็ต้องเหนื่อยกันหน่อยอ่ะเช่นเหนื่อยกับการเดินทางไปติดตามงานไปตามของนะครับหรือแม้กระทั่งคุณจะอยู่ในอาชีพไหนก็ตามที่มีลูกน้องบริวารนะครับวันนี้ก็ต้องกำกับดูแลบริวารแบบเหนื่อยอกเหนื่อยใจนิดนึงครับกว่าที่งานมันจะไปในทิศทางที่เราต้องการแบบนี้นะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับวันนี้เก็บเงินได้ดีวางแผนด้านการเงินได้ลงตัวนะครับมีเกณฑ์รับทรัพย์แล้วก็เรื่องของการวางแผนก็ค่อนข้างดีครับใครที่มีความสุขุมรอบคอบอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับวันนี้เนี่ย ตั้งเป้าหมายวางแผนอะไรเรื่องเงินเนี่ยจะประสบความสำเร็จครับแต่โชคลาภลาภลอยตรงนี้เนี่ยยัง50-50 อยู่นะครับบางท่าน <coughs> จังหวะดวงดีจังหวะบุญมีเนี่ยนะครับ กุศลเข้าแทรกมาเนี่ยนะครับคุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากบ้านเลขที่ที่อยู่อาศัยของคุณนะครับหรือว่าออฟฟิศร้านค้าของคุณก็ได้นะครับ คนที่ยังไม่ใช่จังหวะเนี่ยก็อาจต้องรอไปก่อนนะครับ อยู่ที่ว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณไป ทำบุญทำกุศลมามากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับ เรื่องของความรักครับคนที่ยังโสดอยู่นะครับคุณมีโอกาสตัดสินใจเลือกคบเลือกคู่เลยทีเดียวนะครับมีคนที่ถูกใจเข้ามา วนเวียนอยู่ใกล้ตัวคุณแล้วนะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะจริงจังมั่นคงแค่ไหนนะครับโอกาสเข้ามาแล้วคนโสดนะฮะ ส่วนคนที่มีแฟนมีคู่แล้วความรักความสัมพันธ์ราบรื่นประสบความสำเร็จนะครับมีเรื่องที่ทำให้มีความสุขหัวใจเกิดขึ้นมาครับของคนวันเสาร์ที่มีแฟนแล้วนะครับอาจจะได้ยินข่าวดีเลยมาจากเขาก็ได้เช่นเขาไปประสบความสำเร็จด้านหน้าที่การงานมาอยากจะชวนเราไปเลี้ยงฉลองแบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือเขาไปได้อะไรดีมาเอามาแบ่งเราอยากพาเราไปเที่ยวอย่างนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ